สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เป็นการเปิดเรียนวันแรกนะคะ วันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูพี่ออนนะคะ ก็จะพานักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ มารู้ว่าเราจะเรียนจบภายใน 2 ปีได้อย่างไร หรือว่าเราจะเรียนให้ได้เกรดดีๆ เกรด 4 ได้อย่างไรนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการปฐมนิเทศนักศึกษาทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะ หรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้ คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ที่ห้องเรียน by ครูออนนะคะ หรือว่าที่ลิงก์ของกศน.อำเภอโนนสะอาดนะคะ สามารถติดตามดูย้อนหลังได้นะคะ ถ้าใครอยากให้คุณครูพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อยากให้ครูนำเสนอการเรียนการสอนวิชาที่ตัวเองสนใจ หรือว่าตัวเองยังคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอนะคะ ก็บอกครูพี่ออนมาได้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่กล้าบอกในห้องเรียนก็ทักคุณครูมาที่ส่วนตัวได้นะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มปฐมนิเทศกันเลยนะคะ ค่ะ ในการลงทะเบียนรายวิชานะคะ เทอมนี้เราจะมีเพิ่มรายวิชาเลือกเสรีขึ้นมา 4 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นวิชาที่ทางสำนักงานกศน.จังหวัดนะคะ ได้ดำเนินการให้มีการบรรจุในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 สำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็จะเป็นรายวิชาเลือกเสรีนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ การใช้ Facebook เกี่ยวกับ การเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ค่ะ มาดูการลงทะเบียนนะคะสำหรับใครที่เรียนประถมนะคะ ก็จะลงได้ 14 หน่วยกิตด้วยกันนะคะ ส่วนม.ต้นก็เรียนที่ 17 หน่วยกิตค่ะ แล้วก็ม.ปลายนะคะ 20 หน่วยกิตด้วยกันนะคะสำหรับใครที่จะจบนะคะ ก็สามารถลงเพิ่มได้ 3 หน่วยกิตนะคะ ก็คือจากประถม 14 ก็จะเป็น 17 ม.ต้น 17 ก็จะเป็น 20 และม.ปลาย 20 ก็จะเป็น 23 หน่วยกิตนะคะ ซึ่งพอในปี 2559 นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงการเพิ่มหน่วยกิตม.ปลายเป็น 23 หน่วยกิต ก็เลยจะสามารถลงได้ 26 หน่วยกิต กรณีนักศึกษาที่จะจบนะคะ ค่ะ ในการเรียนนะคะสำหรับประถมศึกษานะคะ เราจะเรียนวิชาทั้งหมด 48 หน่วยกิตม.ต้น 56 หน่วยกิต และม.ปลาย 76 หน่วยกิตด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นวิชาบังคับ วิชาเลือก วิชาเลือกเสรีด้วยกันนะคะ วิชาบังคับนะคะสำหรับประถมจะมีทั้งหมด 36 หน่วยกิตนะคะ แล้วก็วิชาเลือกและวิชาเสรีนะคะจำนวน 12 หน่วยกิตก็จะเป็น 48 หน่วยกิตค่ะ ส่วนม.ต้นนะคะ วิชาบังคับก็จะเป็น 40 หน่วยกิตนะคะ แล้วก็วิชาเลือกและวิชาเลือกเสรีก็จะเป็นทั้งหมด20 เป็น 16 หน่วยกิตนะคะ ค่ะต่อไปนะคะสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะลง 76 หน่วยกิตนะคะอย่างน้อยนะคะทุกระดับจะมีคำว่าอย่างน้อยนะคะ วิชาบังคับทั้งหมด 44 หน่วยกิตนะคะส่วนวิชาเลือกและวิชาเลือกเสรีจำนวน 32 หน่วยกิตด้วยกันค่ะส่วนวิชาบังคับนะคะทั้งประถมม.ต้นและก็ม.ปลายนะคะนักศึกษาจะเรียนนะคะประถมบังคับ 6 หน่วยกิตนะคะม.ต้น 6 หน่วยกิตแล้วก็ม.ปลาย 9 หน่วยกิตค่ะ มาดูต่อไปนะคะว่าวิธีการจัดการเรียนรู้เราเป็นอย่างไรนะคะกศน.เราจัดการการเรียนรู้ได้หนึ่งวิธีก็คือวิธีกศน.แต่มีหลากหลายรูปแบบนะคะทั้งจะเป็นแบบพบกลุ่มแบบเรียนรู้ด้วยตนเองแบบทางไกลแบบชั้นเรียนแล้วก็แบบอื่นซึ่งตอนนี้นะคะจากสภาวะการติดต่อของโควิด -19 นะคะก็สำหรับกศน.อำเภอโนนสารนะคะนักศึกษาของคุณครูนะคะครูก็จะจัดการเรียนการสอนเป็น2แบบด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะพูดตอนท้ายนะว่าครูจะมีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูการจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะเราก็จะมีทั้งการเก็บคะแนนระหว่างเรียนนะคะเก็บคะแนน หลังเรียนนะคะมีการสอบกลางภาคมีการสอบปลายภาคนะคะนี่คือสำหรับการจัดกระบวนการเรียนรู้แล้วก็สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำกันทุกคนนั่นก็คือกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือที่คุณครูเรียกว่ากพช.นะคะซึ่งทุกคนจะต้องได้ร่วมกันจัดกิจกรรมด้วยกันนะคะซึ่งภาคเรียนหนึ่งจะมีทั้งหมด50 ชั่วโมงด้วยกันนะคะซึ่งทุกคนที่มาร่วมเรียนแล้วก็มาส่งงานแล้วก็สามารถที่จะติดต่อคุณครูได้ว่าตัวเองสนใจอยากทำอะไรเช่นวันสำคัญนะคะหรือเรื่องจิตอาสานะคะหรือว่าเรื่องของการประกอบอาชีพตัวนี้ก็สามารถปรึกษาคุณครูได้นะคะที่จะมาทำเป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนได้นะคะซึ่งทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันทำที่ตนเองถนัดได้นะคะอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะก็เสนอโครงการจะร่วมกลุ่มก็ได้นะคะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง10 คน 5 คนก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นประถมนะคะเรามีทั้งหมด3คนเนาะค่ะก็รวมกันทำด้วยกันก็ได้ม.ต้นเรามีทั้งหมด8คนนะคะแล้วก็ทำร่วมกันหรือม.ปลายมีทั้งหมด14 คนอย่างนี้ก็อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็ได้นะคะคือก็เสนอคุณครูมานะคะคุณครูก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดูว่า คุณครูคะมีญาติที่รู้จักค่ะเรียนจบม.2 นะคะแต่ยังไม่จบม.3 ค่ะกำลังจะจบแต่ว่าน้องมีภาระนะคะต้องไปทำงานสามารถเทียบโอนได้ไหมจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรเทียบโอนได้ค่ะ แล้วก็แนะนำให้ญาตินะคะมาติดต่อที่ฝ่ายทะเบียนของกศน.อำเภอโนนสารหรือว่าถ้าเป็นญาติอยู่ต่างพื้นที่ก็ให้ไปติดต่อที่กศน.อำเภอนะคะเขาจะมีการเทียบโอนผลการเรียนเน้นย้ำว่าอย่าลืมบอกญาติให้นำผลการเรียนไปแนบในการสมัครเรียนด้วยเพราะการเทียบโอนผลการเรียนเราต้องเทียบโอนตั้งแต่ภาคเรียนแรกตั้งแต่สมัครเรียนนะคะไม่ใช่ว่าเรียนไปได้1เทอมแล้วอุ้ยลืมไปคิดได้ว่าตัวเองจะต้อง มีผลการเรียนที่สามารถเทียบโอนได้ไหมตัวนี้จะไม่สามารถเทียบโอนย้อนหลังได้นะคะเน้นย้ำว่าอย่าลืมเอาผลการเรียนที่มีอยู่แล้วไปเทียบโอนเพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนนะคะเรียนน้อยลงนะคะแล้วก็สามารถที่จะจบเร็วขึ้นนะคะซึ่งอาจจะบอกว่าในการเทียบโอนผลการเรียนสามารถเรียนจบได้เร็วไหมก็ขึ้นอยู่กับผลการเรียนนั้นด้วยนะคะว่านักเรียนมีผลการเรียนเป็นอย่างไรถ้าได้เกรด2ขึ้นไปหรือเกรด1ขึ้นไปถึงจะสามารถเทียบโอนผลการเรียนได้นะคะ มาดูว่าแต่ละคนมีเกรดมาสอบคนนี้ได้ 3.5 คนนี้ได้ 2.5 คนหนึ่งได้1คนนี้ได้0ทำไมได้คะแนนไม่เท่ากันนะคะมาดูที่มาของคะแนนนะคะ ค่ะขออภัยนะคะ ในการตัดสินผลการเรียนแล้วก็มี8เกรดด้วยกันนะคะ8เกรดก็คือเกรด4 3.5 3 2.5 2 1.5 แล้ว1แล้วก็0นะคะคนที่ได้0ก็คือคนที่ได้คะแนน4ได้คะแนน0ถึง49เกรด1ก็คือคนที่ได้50ถึง54เกรด 1.5 55ถึง59เกรด2 60ถึง65เกรด3เกรด3นะคะจะเป็น70ถึง74เกรด 3.5 75ถึง79และเกรด4คือคนที่ได้80คะแนนขึ้นไปค่ะ ค่ะทีนี้มาดูการจบหลักสูตรนะคะก็คือถ้านักเรียนเรียนตามจบตามโครงสร้างนะคะก็คือ1เรียนครบตามหน่วยกิตก็คือประถม48ม.ต้น56และม.ปลาย76นะคะแล้วก็นักเรียนที่จะจบจะต้องมีการทำกิจกรรมคุณภาพพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน200ชั่วโมงซึ่งเราจะทำภาคเรียนละ50ชั่วโมงใช่ไหมคะ ขออภัยนะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการผ่านการประเมินคุณธรรมนะคะการผ่านประเมินคุณธรรมก็คือนักเรียนมาร่วมกิจกรรมกับคุณครูนะคะนักเรียนมีเวลาเรียนเต็มต่างๆนักเรียนสามารถที่จะมีใบงานนะคะส่งคุณครูนะคะซึ่งการประเมินคุณธรรมก็จะมีระดับพอใช้ขึ้นไปถึงจะผ่านนะคะถ้าใครไม่ได้ระดับคะแนนที่ พอใช้นะคะก็จะไม่ผ่านนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนคุณครูให้ดีขึ้นไปอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มาเรียนนะคะค่ะต่อไปนะคะข้อ4ก็คือการเข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียนหรือที่เราเรียกว่าสอบ NNET นะคะ ค่ะต่อไปนะคะถ้าเราเรียนทำตามกระบวนการ4ข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะเรียนจบภายใน2ปีอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าใครไม่จบ2ปีก็เป็น2ปีครึ่ง3ปี3ปีครึ่งแต่ถ้าครบ5ปีนักเรียนต้องมาเรียนใหม่นะคะไม่สามารถเก็บหน่วยกิตได้นะคะเพราะผลการเรียนนั้นจะหมดอายุนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพบกลุ่มที่คุณครูเคยบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่าการพบกลุ่มเราจะมีพบกลุ่มทั้งหมด18ครั้งด้วยกันนะคะซึ่งตอนนี้นะคะคุณครูได้รับการประสานมาจากสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีว่าเราจะมีการพบกลุ่มแบบออนไซต์นะคะหรือว่าเราพบกลุ่มที่ห้องเรียนที่กศน.ตำบลนะคะหรือสถานที่ที่เราจะตกลงกันนะคะว่าเราจะพบกันที่ไหนนะคะ ก็เอาที่นักเรียนสะดวกหรือคุณครูมาได้ แล้วก็จะเอาความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะคะ ว่าไปเรียนที่นี่ดีกว่าอย่างนี้นะคะ เอาคนส่วนมากไว้ก่อนนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นการพบกลุ่มออนไลน์ก็คือ กรณีใครที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มที่กศนตำบล หรือว่าจุดที่เราได้นัดพบกันมาไม่ได้นะคะ คุณครูก็จะขอนัดพบออนไลน์นะคะ ก็เหมือนที่ผ่านมานะคะ เรามีการพบกลุ่มออนไลน์นะคะ ซึ่งใครไม่สะดวก หรือว่าวันนี้อาจจะไม่สะดวกในการพบ onsite อาจจะเป็นออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ นี่คือวิธีการพบกลุ่มของคุณครูนะคะ เราก็จะพบกลุ่มโดยปกติครูออนจะพบกลุ่มอังคารพุธพฤหัสนะคะ นี่คือเราจะตกลงกันว่าพบกลุ่ม onsite 2วันคืออังคารพุธแล้ววันพฤหัสเรามาพบกลุ่มออนไลน์นะคะค่ะ ต่อไปค่ะ กำหนดการสอบจะแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะมีการสอบดังต่อไปนี้ นี่คือปฏิทินของกลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะกำหนดการอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะค่ะ สอบกลางภาคก็วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 65 สอบ เอ็นเน็ต สำหรับนักศึกษาที่จบเทอมนี้นะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหา 2565 ณ โรงเรียนโนนสะพิทยาสรรนะคะ ส่วนสอบปลายภาคจะเป็นวันที่ 18 ถึง 19 กันยายน 2565 นะคะ เดิมเราสอบที่โรงเรียนชุมชนบ้านบุ่งแก้วนะคะ ก็น่าจะสอบสนามสอบเดิมนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เดี๋ยวคุณครูออนก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะ ฟังทันไหมเอ่ย ถ้าฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโยนลิงก์นะคะ ลงไปในห้องเรียนบายครูออนให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าใครสงสัยอย่างไร ทักมาที่ห้องเรียนหรือว่าทักคุณครูส่วนตัวได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ของ